Things were so bad that Michael's parents, Jackie and Esther, and his sister Martha, had to leave the house along with Martha's baby daughter, Sarah Louise.
It happened about 100 years ago. It was a baby boy that was smothered at birth. And she said this baby was just a newborn baby.
Can we just get that clear, Michael? Did you see it?
Yes,
You saw it?
I did see it, yes.
เมื่อประมาณ 100 ปีที่แล้ว มีการฆาตกรรมอำพรางเด็กทารกแรกเกิดเพศผู้ชายคนหนึ่ง และในตอนนี้นั้นสถานการณ์มันแย่มากถึงขั้นที่ทุกๆคนในครอบครัวนั้นเกิดความหวาดกลัวถึงขั้นขีดสุด และต้องการหนีออกจากที่นี่ออกไป สวัสดีครับ ผมนิน Mythos Requiem กลับมาอีกครั้งกับคดีผีที่ในรอบนี้เป็นเรื่องราวของบ้านสวัสดิการรัฐ ที่ว่ากันว่าต้นเหตุมาจากคดีฆาตกรรมอำพรางโบราณ หากพร้อมกันแล้ว เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยครับ Galway เป็นเมืองชายฝั่งตะวันตกของไอร์แลนด์ ตั้งอยู่ณจุดที่แม่น้ำคาลิบ ไหลมาบรรจบกับมหาสมุทรแอตแลนติก เมืองแห่งนี้ไม่เพียงขึ้นชื่อเรื่องธรรมชาติอันงดงามเท่านั้น แต่ยังเป็นศูนย์กลางแห่งวัฒนธรรมและความบันเทิงมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 18 ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าเก่าแก่ ผับดั้งเดิม หรือเสียงดนตรีแนวไอริชโฟล์กที่ขับกล่อมไปทั่วทั้งเมือง ทว่า Galway มันมีอะไรที่มากกว่านั้น มันยังเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวลี้ลับ ซับซ้อน และอดีตที่ดำมืด หากคุณผู้ชมเงี่ยหูฟังดีๆ ท่ามกลางเสียงดนตรีและฝีเท้าของผู้คนที่สัญจรไปมา บางที คุณอาจจะได้ยินเสียงกระซิบจากอดีตก็เป็นไปได้ ในปี 1996 ครอบครัวฮาฮีใช้ชีวิตอยู่ในบ้านสวัสดิการรัฐ หรือ Council House แห่งหนึ่งมาเป็นเวลามากกว่า 30 ปี พวกเขาเป็นครอบครัวใหญ่ที่อบอุ่น แจ็คเกีย ฟาฮี หัวหน้าครอบครัวทำงานเป็นคนขับรถรับส่งเด็กที่มีภาวะพิเศษ ภรรยาของเขาเอสเตอร์เป็นแม่ครัวที่ศูนย์รับเลี้ยงเด็ก ลูกสาวของพวกเขามาธาเพิ่งให้กำเนิดลูกสาวตัวน้อยซาร่าลูอิส และย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ ขณะเดียวกัน ไมเคิลลูกชายของแจ็คกี้ก็พาคู่หมั้นของเขามาอยู่ด้วย การเกิดของซาร่าลูอิสเป็นเหมือนสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ ทุกคนในบ้านต่างทุ่มเทความรักให้กับเด็กน้อย บ้านหลังนี้เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสุข แต่ในเงามืดกลับมีบางสิ่งกำลังเฝ้ามองพวกเขาอยู่ ไม่กี่เดือนหลังจากที่ซาร่าลูอิสลืมตาดูโลก ละแวกบ้านเริ่มมีการก่อสร้าง เสียงเครื่องมือหนักดังก้องไปทั่ว ยิ่งเสียงค้อนทุบกระทบกำแพงมากเท่าไหร่ บางสิ่งที่อยู่ในบ้านดูเหมือนจะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นเช่นกัน คืนหนึ่ง ไมเคิลเดินเข้าไปในห้องนั่งเล่น ทันทีที่ก้าวเข้าไป กลิ่นเหม็นรุนแรงก็โชยเข้าจมูก มันเหม็นเน่าเสียจนต้องหยิบมือปิดจมูกทันที กลิ่นมันเหมือนเนื้อเน่า หรือร่างกายที่กำลังจะย่อยสลาย ตอนแรกเขาคิดว่าอาจจะมีหนูตายอยู่ใต้พื้นบ้าน หรือระบบท่ออาจจะกำลังมีปัญหา แต่เมื่อลองสำรวจกลับไม่พบอะไรผิดปกติ แจ็คกี้จึงตัดสินใจเรียกเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบกลิ่นปริศนา เช้าวันรุ่งขึ้น เจ้าหน้าที่สองคนเดินทางมาถึงบ้านของครอบครัวฟาเฮ พวกเขาเริ่มสำรวจไปทั่วบ้าน เมื่อถูกถามว่ากลิ่นมาจากตรงไหน ไมเคิลและแจ็คกี้ตอบว่ากลิ่นกระจายไปทั่วแต่บางจุด เช่นบริเวณชั้นสองกลับมีกลิ่นแรงกว่าที่อื่น แต่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกลับทำให้ทุกคนต้องขนลุก แม้ไมเคิลและแจ็คกี้จะรู้สึกว่ากลิ่นเหม็นแรงจนแทบหายใจไม่ออก แต่เจ้าหน้าที่ทั้งสองกลับบอกว่าพวกเขาไม่ได้กลิ่นอะไรเลย ที่นี่ไม่มีกลิ่นอะไรที่ผิดปกติ เจ้าหน้าที่พูดด้วยความงุนงง แจ็คกี้และไมเคิลต่างมองหน้ากันด้วยความสับสน แล้วทำไมพวกเขาถึงได้กลิ่น แต่คนอื่นกลับไม่ได้กลิ่นอะไรเลย หรือว่ากลิ่นนั้นมันไม่ได้มีอยู่จริง เจ้าหน้าที่ตรวจสอบระบบท่อทั้งหมด ทั้งในห้องน้ำและท่อระบายน้ำ ทุกอย่างอยู่ในสภาพที่ปกติดี ไม่มีร่องรอยของสิ่งสกปรกหรือซากสัตว์ที่ตายไปแล้ว แต่กลิ่นเหม็นเน่ากลับยังคงอยู่สำหรับสมาชิกในบ้าน และมันดูเหมือนว่ามันจะรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ เรื่องราวนี้เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในบ้านของครอบครัวฟาเฮ คุณเคยได้กลิ่นบางอย่างที่ไม่มีต้นตอหรือไม่ หรือบางทีกลิ่นนั้นอาจจะมาจากบางสิ่งที่เรามองไม่เห็น เรื่องราวอันแปลกประหลาดเริ่มต้นขึ้นเมื่อไมเคิลและคู่หมั้นของเขาเริ่มสัมผัสได้ถึงกลิ่นประหลาด ที่ดูเหมือนจะติดตัวพวกเขาไปทุกที่ แม้ว่าคนในบ้านจะทำความสะอาดบ้านอย่างละเอียดแล้วก็ตาม เปิดหน้าต่างเพื่อระบายอากาศ ตรวจสอบระบบท่อน้ำและท่อระบายน้ำภายในบ้าน กลิ่นนั้นก็ยังคงอยู่ มันไม่หายไปไหน ยิ่งเวลาผ่านไป กลิ่นก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น จนคนในครอบครัวทุกคนเริ่มรับรู้ว่ามันมีอะไรบางอย่าง ที่มันเหม็นรุนแรงถึงทำให้พวกเขารู้สึกเวียนหัว คลื่นไส้อาเจียนอย่างต่อเนื่อง แต่แล้ววันหนึ่งกลิ่นนั้นก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ราวกับว่ามันไม่เคยมีอยู่มาก่อน ทว่าความโล่งใจนั้นกลับอยู่ได้ไม่นาน สิ่งแปลกประหลาดอื่นก็เริ่มตามมาแทน ในค่ำคืนหนึ่ง ไมเคิลและคู่หมั้นของเขาตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะเสียงร้องไห้ของเด็กทารกที่ดังแว่วมาแต่ไกล ในตอนแรกพวกเขาคิดว่าอาจจะเป็นเสียงของซาร่าลูอิสหลานสาวตัวน้อยที่นอนอยู่ในห้องของมาธาน้องสาวของเขา แต่เมื่อเวลาผ่านไปนานนับชั่วโมงเสียงร้องนั้นกลับไม่หยุดลง ไมเคิลตัดสินใจลุกออกจากเตียงเพื่อไปตรวจสอบ เขาก้าวลงบันไดไปยังห้องของหลานสาว และเมื่อเปิดประตูเข้าไป ภาพที่เห็นต้องทำให้เขาหยุดชะงัก ซาร่าลูอิสนอนหลับสนิทอยู่ในเปลเล็กๆและปากของเธอยังคงจุกนมปลอมอุดไว้อยู่อย่างเรียบร้อย แล้วเสียงร้องที่เขาได้ยินตลอด มันมาจากไหนกันแน่ ที่น่าประหลาดใจยิ่งไปกว่านั้นคือมาธายังคงหลับสนิทโดยไม่มีท่าทีว่ารับรู้ถึงเสียงร้องที่ดังสะท้อนไปทั่วบ้านเลยแม้แต่น้อย ไมเคิลรู้สึกไม่สบายใจอย่างยิ่ง เขาตัดสินใจกลับขึ้นไปที่ห้องนอน แต่เมื่อก้าวขึ้นไปคู่หมั้นของเขาก็หันกลับมาถามด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนกว่าทำไมมาธาถึงปล่อยให้ลูกชายของเธอร้องไห้นานขนาดนี้ เมื่อเขาบอกความจริงไปว่าเสียงนั้นไม่ได้มาจากหลานสาวของเขาพวกเขาต่างจ้องหน้ากันด้วยความหวาดหวั่น และทันใดนั้นเองไมเคิลก็รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบีบรัดรอบคอของเขาอย่างแรงจนหายใจไม่ออก เขาพยายามดิ้นรนใช้มือกุมลำคอร้องขอความช่วยเหลือแต่กลับไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ด้วยแรงเฮือกสุดท้ายเขาเซถลาไปยังโต๊ะข้างเตียง ที่ซึ่งสร้อยประคำของเขาวางอยู่ เมื่อมือของเขาสัมผัสถึงสายประคำเส้นนั้น ความรู้สึกบีบรัดทั้งหมดก็หายไปในพริบตา ราวกับว่ามีบางสิ่งที่มองไม่เห็นได้คลายมือออกจากลำคอของเขา แต่สิ่งที่ตามมานั้นกลับน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเสียงร้องไห้ที่เคยฟังดูเหมือนเสียงเด็กทารก บัดนี้เริ่มแปลเปลี่ยนเป็นเสียงคร่ำครวญของบางสิ่งที่ไม่อาจจะระบุได้ มันทั้งกรีดร้องคำรามต่ำประสานเสียงกันอย่างบ้าคลั่ง ราวกับว่าได้รับความเจ็บปวดจากเสียงสวดมนต์หรือสายประคำของพวกเขา พวกเขาทั้งคู่รีบกอดรัดแน่น สวดอ้อนวอนให้พ้นจากห้วงฝันร้ายแห่งนี้ ยิ่งสวดเสียงนั้นยิ่งกลับดังขึ้น ราวกับว่ามีบางสิ่งกลับทรมานอยู่จริงๆรุ่งเช้าไมเคิลรีบลงไปที่ห้องครัว ก่อนที่เขาจะได้เอ่ยปากพูดถึงเหตุการณ์เมื่อคืนเขากลับพบว่าแจ็คกี้และอีสเตอร์พ่อแม่ของเขากำลังรื้อลิ้นชักอย่างกระวนกระวายเพื่อหาขวดนมของซาร่าลูอิส และพวกเขาก็หามันไม่เจอ มันหายไปอย่างไร้ร่องรอย เขาถามว่าคืนก่อนพวกเขาได้ยินเสียงเด็กร้องไห้หรือไม่ พ่อแม่ของเขาตอบกลับมาว่าไม่มีบ้านไหนในละแวกนี้ที่มีเด็กเล็กเลยนะ ไมเคิลเริ่มตระหนักว่าบางสิ่งบางอย่างในบ้านหลังนี้อาจจะไม่ได้แค่จินตนาการของพวกเขา และสิ่งนั้นอาจจะเป็นตัวการที่ขโมยขวดนมไป แจ็คกี้ผู้ไม่เคยเชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติหัวเราะออกมาเมื่อได้ยินคำพูดของลูกชาย ถ้าผีมีอยู่จริงก็ออกมาให้ฉันเห็นสิ แต่ทุกอย่างยังคงเงียบกริบ ไม่มีสิ่งใดตอบรับคำสนองคำท้าทายของเขา อย่างไรก็ตามในคืนนั้นเสียงร้องปริศนากลับมาดังอีกครั้ง มันดังกึกก้องไปทั่วบ้านโดยเฉพาะในห้องของไมเคิล และคู่หมั้น พวกเขาสวดอ้อนวอนสุดเสียงทว่าครั้งนี้เสียงนั้นดังยิ่งกว่าเดิมเปี่ยมไปด้วยความโกรธเกรี้ยวจนกระทั่งประตูห้องนอนเปิดออกกระทันหัน แจ็คกี้ยืนอยู่ตรงนั้นมองไปที่ลูกชายของเขาด้วยสายตาที่สงสัย พวกเธอสวดอะไรเสียงดังสนั่น ไมเคิลถามกลับทันที พ่อไม่ได้ยินเสียงเด็กร้องจริงๆเหรอ แจ็คกี้ส่ายหน้า ฉันได้ยินแค่เสียงสวดของพวกเธอเท่านั้น ไมเคิลเริ่มหวาดหวั่น นี่หมายความว่ามีเพียงแค่เขากับคู่หมั้นที่ได้ยินเสียงนี้เท่านั้นเหรอ ทำไมคนอื่นในบ้านถึงไม่ได้ยินอะไรเลย หรือว่าสิ่งที่อยู่ในบ้านหลังนี้กำลังเล่นงานพวกเขาเพียงเท่านั้น1 สัปดาห์ต่อมาขณะที่แจ็คกี้มาธาและซาร่ารูอิสกลับมาจากโรงพยาบาล ทางบ้านเงียบสงบ ไมเคิลและคู่หมั้นของเขาออกไปทำงานกันหมด มีเพียงแค่พวกเขาอยู่กันแค่3คนในบ้าน แจ็คกี้เปิดประตูห้องนอนของลูกสาว สิ่งที่ทำให้เขาเห็นนั้น ทำให้เขาหยุดนิ่ง กลางห้องนั้นมีกล่องดนตรีใบเล็กกำลังเล่นเพลงแผ่วเบา รอบๆมันเต็มไปด้วยของเล่นที่ถูกจัดวางเป็นวงกลม ราวกับว่าพวกมันกำลังนั่งฟังเสียงเพลงด้วยกัน หัวใจของแจ็คกี้เต้นรัว ความสงสัยที่เคยมีเกี่ยวกับเรื่องราวของลูกชายเริ่มกลับมาเป็นความหวาดหวั่นเสียเอง รู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่มองไม่เห็น กำลังจ้องมองเขาอยู่จากมุมมืดของห้อง บางที ลูกชายของเขาอาจจะพูดความจริง ค่ำคืนแห่งความหวาดกลัวกลับมาเยือนอีกครั้ง ขณะที่ทุกคนในบ้านหลับไหล ไมเคิลและคู่หมั้นกลับต้องสะดุ้งตื่นเพราะแสงสว่างที่สาดเข้ามาในห้อง พอพวกเขาลืมตาตื่นขึ้นกลับพบว่ามีวัตถุทรงกลมส่องแสงระยิบระยับ ลอยเข้ามาอย่างเงียบงัน ทั้งคู่กอดกันแน่นด้วยความหวาดกลัวมองสิ่งนั้นลอยไปมาอย่างเชื่องช้าก่อนเลื่อนหายไปในความมืด แต่ก่อนที่พวกเขาจะได้ตั้งสติเสียงร้องอันแปลกประหลาดก็ดังขึ้นอีกครั้ง ทำให้คืนนั้นพวกเขาแทบไม่ได้นอน รุ่งขึ้นระหว่างมื้ออาหารของครอบครัวฟาเฮ ไมเคิลเล่าถึงเหตุการณ์เมื่อคืนให้ทุกคนฟัง ทว่าคำพูดของเขากลับถูกมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระอีกครั้ง โดยเฉพาะเอสเตอร์ แม่ของเขาที่ไม่เคยเชื่อในเรื่องลี้ลับ เธอตำหนิเขาอย่างไม่ใยดี จนกระทั่งแจ็คกี้ตั้งคำถามเกี่ยวกับของเล่นและกล่องดนตรีในห้องของซาร่าลูอิส เขาแปลกใจเพราะไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน มันไม่เคยถูกพูดถึงเลยในครอบครัวแจ็คกี้ แจ็คกี้เริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวและมั่นใจว่า มีบางสิ่งผิดปกติอยู่ในบ้านหลังนี้ เขาเสนอให้พวกเขาไปขอความช่วยเหลือจากโบสถ์หรือบาทหลวง ไมเคิลรู้สึกอึดอัดใจที่ไม่มีใครเชื่อมั่นในสิ่งที่เขาเจอ เขาตัดสินใจวางเครื่องบันทึกเสียงไว้ในห้องของซาร่าลูอิสเพื่อจับหลักฐานบางอย่างมาแสดงให้ทุกคนเห็น และเพื่อให้พวกเขายอมรับความจริงที่น่าสะพรึงกลัว คืนนั้นไมเคิลและแจ็คกี้แอบนำเครื่องบันทึกเสียงเข้าไปวางในห้อง แต่ดันลืมเทปไว้ข้างล่างจึงต้องลงไปหยิบ ทว่าเพียงครู่เดียวหลังจากที่พวกเขาออกจากห้องก็เกิดเสียงเอะอะโวยวายดังขึ้นจากชั้นสอง พวกเขารีบวิ่งกลับขึ้นไปก็พบว่าเครื่องบันทึกเสียงที่ซ่อนอยู่ในลิ้นชักถูกทำลายเป็นชิ้นๆ ราวกับมีใครบางคนหรือบางสิ่งที่ทรงพลังฉีกมันออกจากกัน ขณะนั้นเสียงกรีดร้องจากชั้นล่างก็ดังขึ้น ผ้าม่านทั่วบ้านปลิวไหวราวกับถูกมือที่มองไม่เห็นดึงกระชาก เอสเตอร์และแมรี่กอดกันด้วยความหวาดกลัว แจ็คกี้หมดความอดทนเลยตัดสินใจว่าพวกเขาจะไม่นอนในบ้านหลังนี้อีกต่อไป คืนนี้พวกเขาทั้งหมดจึงไปขอพักอยู่กับเพื่อนบ้านที่ไว้วางใจได้ และตกลงกันว่าจะติดต่อบาทหลวงให้มาทำพิธีขับไล่ ผ่านไปไม่กี่วัน บาทหลวงเดินทางมาถึง บ้านทั้งหลังตกอยู่ในความเงียบงัน เมื่อพิธีกรรมเริ่มต้นขึ้น ทุกคนรวมตัวกันในห้องนั่งเล่น จู่ๆเสียงร้องของเด็กทารกลึกลับก็ดังขึ้นจากที่ไหนสักแห่งซาร่าลูอิสไม่ได้เป็นต้นเสียง และยิ่งบาทหลวงสวดมนต์มากขึ้นเท่าไหร่เสียงร้องไห้นั้นก็ดังราวกับว่ามันกำลังหวาดกลัว ไมเคิลสังเกตเห็นแววตาของบาทหลวงที่สะท้อนถึงความกังวล แม้ท่านจะไม่พูดอะไรออกมา จากนั้นบาทหลวงเดินขึ้นไปที่ชั้นสองเพื่อทำพิธีในแต่ละห้อง ทันทีที่เขาหยุดหน้าห้องของซาร่าลูอิสและมาธาจากกีพยายามเปิดประตูแต่พบว่ามันถูกขวางด้วยแปลเด็กที่ถูกย้ายมาตั้งไว้อย่างลึกลับ เมื่อในที่สุดประตูที่เปิดได้แล้วแจ็คกี้บอกบาทหลวงว่าเขาเชื่อว่ามีบางสิ่งซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้ บาทหลวงดูลังเลแต่ก็ยังคงทำพิธีต่อไป เมื่อพิธีกรรมจบลงบาทหลวงรีบออกจากบ้านราวกับไม่ต้องการเสียเวลาอยู่ที่นี่แม้แต่วินาทีเดียว ทันใดนั้นเมฆดำที่ก่อตัวขึ้นก็กระหน่ำลงมาเป็นสายฝน ครอบครัวฟาเฮรู้สึกโล่งใจที่อย่างน้อยก็ได้ทำพิธีขับไล่ บางสิ่งที่อยู่ในบ้านอาจจะจากไปแล้วก็ได้พวกเขาตัดสินใจกลับมาอยู่ในบ้านอีกครั้งหนึ่งและนอนรวมกันที่ห้องนั่งเล่นเพื่อความอุ่นใจ แต่ในคืนนั้นแจ็คกี้กลับได้ยินเสียงร้องไห้ของเด็กทารกดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มีเพียงแค่เขาที่ได้ยิน เขาก้าวขึ้นไปบนชั้นสองติดตามเสียงนั้นไป จนกระทั่งมันเงียบลง ในขณะนั้นเองเขารู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งกำลังจ้องมองเขาอยู่ เมื่อเขาหันกลับเขาเห็นใบหน้าของเด็กน้อยปรากฏขึ้นบนโต๊ะ มันค่อยๆลอยขึ้นลอยขึ้นก่อนที่ใบหน้านั้นจะบิดเบี้ยวแล้วร่วงลงมาแตกกระจายเป็นเสียงๆแจ็คกี้ตกใจสุดขีด พยายามวิ่งหนีแต่กลับล้มกลิ้งตกบันได เมื่อตั้งสติได้เขารีบพาครอบครัวออกไปจากบ้านทันที ครอบครัวฟาเฮตัดสินใจย้ายออกไปอยู่กับญาติที่อยู่ไกลออกไปชั่วคราวทว่าไมเคิลและแจ็คกี้กลับต้องกลับมาเก็บของอีกครั้ง แม้จะโชคดีที่ไม่มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น แต่พวกเขาก็รู้ดีว่าเรื่องนี้มันยังไม่จบ เช้าวันต่อมาขณะที่มาธาอยู่บ้านกับลูกสาว เธอได้ยินเสียงร้องไห้ของเด็กดังมาจากชั้นบน เมื่อเธอรีบขึ้นไปก็พบว่าประตูห้องของลูกสาวปิดสนิท แม้จะพยายามเปิดแค่ไหนก็ไม่สำเร็จ เธอตกใจสุดขีด วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน และเมื่อพวกเขามาถึง ประตูที่ล็อกแน่นก็เปิดออกเองอย่างช้าๆท่ามกลางความตื่นตระหนกของทุกคน คืนนั้นไมเคิลและคู่หมั้นกลับมาถึงบ้าน เจอข้อความจากมาธาว่าเธออยู่บ้านเพื่อน แต่เมื่อคู่หมั้นของเขาอยู่ในบ้านเพียงลำพัง เธอกลับเห็นรูปถ่ายของซาร่าลูอีสสั่นไหว ก่อนจะถูกขว้างกระแทกตรงกำแพงแตกกระจาย เธอรีบหนีออกมาจากบ้านและไปพบกับไมเคิลระหว่างทาง ทั้งคู่มั่นใจว่าพลังงานลึกลับนี้กำลังมุ่งเป้าไปที่ซาร่าลูอีส และต้องตัดสินใจจะทำอะไรบางอย่าง ก่อนที่มันจะสายเกินไป เรื่องราวของบ้านหลังนี้ยังไม่จบ และไม่มีใครรู้ว่าสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ในบ้านคืออะไรกันแน่ ครอบครัวฟาเฮเริ่มหมดความอดทนกับเหตุการณ์แปลกประหลาดที่เกิดขึ้นกับพวกเขา สิ่งที่มองไม่เห็นยังคงก่อกวนไม่หยุด แม้ว่าพวกเขาจะพยายามหาทางออกด้วยวิธีการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการขอความช่วยเหลือจากโบสถ์ การเชิญบาทหลวงมาทำพิธีปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ทว่าทุกความพยายามกลับไร้ผล พวกเขาต้องเผชิญกับความกลัว ความไม่แน่นอน และความกดดันที่ทับถมเพิ่มขึ้นทุกวัน เมื่อความพยายามทางศาสนาไม่อาจจะช่วยได้ พวกเขาจึงเริ่มคิดถึงทางเลือกอื่น บางทีการนำเรื่องราวของพวกเขาไปเผยแพร่ต่อสาธารณชนอาจจะเป็นคำตอบ พวกเขาคิดถึงการแจ้งเรื่องไปยังสำนักพิมพ์หรือหนังสือพิมพ์ แม้ว่ามันอาจจะทำให้พวกเขาถูกมองในแง่ลบหรือกลายเป็นที่พูดถึงในทางเสียหาย แต่พวกเขาก็หวังว่าใครสักคนอาจจะเข้าใจและให้คำแนะนำ หรือแม้แต่ช่วยเหลือพวกเขาได้ พวกเขาตัดสินใจ เสี่ยงและติดต่อไปยังสถานีวิทยุ ดับลิน ไม่นานนัก หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นก็เริ่มสนใจในเรื่องราวของพวกเขา นักข่าวหลายคนเดินทางมาขอสัมภาษณ์ครอบครัวฟาเฮ ไม่เพียงอนุญาตให้นักข่าวเก็บข้อมูล แต่ยังเชิญให้พวกเขาพักค้างคืนในบ้านเพื่อสัมผัสเหตุการณ์ด้วยตัวเอง ค่ำคืนนั้นอากาศเย็นลงอย่างรวดเร็ว บรรยากาศในบ้านเต็มไปด้วยความกดดัน นักข่าวหญิงคนหนึ่งซึ่งไม่เชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติกำลังนั่งจดบันทึกอยู่ในห้องรับประทานอาหาร ทันใดนั้นสิ่งกระแทกดังจากห้องนั่งเล่นก็ดังขึ้น ทุกคนวิ่งไปดู พบว่าตุ๊กตากระเบื้องตกลงแตกกระจายลงบนพื้น นักข่าวรู้สึกขนลุก เพราะในช่วงเวลาที่เกิดเสียงดังขึ้นนั้นทุกคนยังอยู่ในห้องรับประทานอาหาร ไม่มีใครที่อยู่ในห้องนั่งเล่น เธอรีบถ่ายรูปตุ๊กตาที่แตกละเอียดและจดบันทึกสิ่งที่เห็น คืนเดียวกัน เธอแทบไม่ได้นอน เธอนั่งเขียนรายงานเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ตลอดทั้งคืน เมื่อลงข่าวไปสำนักข่าวหลายแห่งเริ่มให้ความสนใจ เรื่องราวของครอบครัวฟาเฮแพร่กระจายออกไปทั่วยุโรป บ้านของพวกเขากลายเป็นจุดสนใจ ผู้คนที่เดินทางมาเยี่ยมชมและสัมภาษณ์ไม่ขาดสาย ในขณะที่ความสนใจจากสาธารณชนเพิ่มขึ้น ครอบครัวฟาเฮกลับรู้สึกกังวล พวกเขากลัวว่าเรื่องราวนี้จะส่งผลกระทบต่อชีวิตและภาพลักษณ์ของครอบครัวนี้ในทางลบ กระทั่งวันหนึ่ง ผู้สื่อข่าวคนหนึ่งติดต่อเข้ามาโดยเสนอความช่วยเหลือ เขาแนะนำให้ครอบครัวนี้ติดต่อซานดา แลมไดนี ผู้เชี่ยวชาญด้านปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ ซานดาเชื่อว่าพลังทางจิตเป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์ไม่ใช่สิ่งเหนือธรรมชาติ และเธอหลีกเลี่ยงการใช้คำว่าพลังจิต เนื่องจากคำนี้มักถูกใช้โดยนักต้มตุ๋น เมื่อเธอเดินทางมาถึงบ้านของครอบครัวฟาเฮ ไมเคิลรู้สึกถึงความอบอุ่นและความคุ้นเคยกับเธออย่างประหลาด ราวกับว่าพวกเขารู้จักกันมานาน ซานดาเริ่มสอบถามรายละเอียดเหตุการณ์ทั้งหมด ครอบครัวฟาเฮเล่าเรื่องราวที่พวกเขาประสบมาตั้งแต่ต้น เธอสังเกตว่าปรากฏการณ์เริ่มรุนแรงขึ้นหลังจากซาร่ารูอิสย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ เธอจึงขอเข้าไปตรวจสอบห้องของเด็กหญิงคนนี้ เธอเดินสำรวจไปรอบๆอย่างละเอียด และรู้สึกถึงความผิดปกติ เธอจึงถามว่ามีการก่อสร้างอะไรในบริเวณนี้หรือไม่ ครอบครัวรู้สึกแปลกประหลาดใจกับคำถามนี้ แต่ก็ตอบว่ามีบ้านในละแวกนี้ที่กำลังก่อสร้างพอดี ซานดาขออยู่ในห้องตามลำพัง เธอหลับตาลงและทำสมาธิเพื่อติดต่อสื่อสารกับสิ่งที่อาจจะอยู่ที่นั่น
What she did was then she went up to the baby's room and she placed a rose quartz crystal and a snow white quartz crystal in the cot as a focal point, as the baby in the cot. Then what she did was then she actually communicated with the ghost by telepathic abilities. And she found out that it happened about 100 years ago. It was a baby boy that was smothered at birth. This baby, was just a newborn baby.
And who killed the baby?
The mother and father.
And this happened not in the house, but on that bit of land where the house is now built.
On that bit of land, yes. That's right.
ไม่นานนัก เธอสัมผัสได้ถึงอุณหภูมิที่ต่ำลง และกลิ่นบางอย่างก็ลอยอบอวล จากนั้นภาพนิมิตก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าเธอ เธอเห็นหญิงสาวคนหนึ่งกำลังให้กำเนิดทารก เสียงร้องของเธอดังระงมด้วยความเจ็บปวด ในห้องนั้นมีชายคนหนึ่งที่ดูเหมือนพ่อของเธอ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความโกรธและโศกเศร้า ในเงามืด เธอสังเกตเห็นชายอีกคนหนึ่งกำลังแอบดูอยู่ เสียงทารกร้องดังขึ้น หญิงสาวพยายามเอื้อมมือไปหาเด็ก แต่ชายที่ดูเหมือนเป็นพ่อของเธอกลับอุ้มทารกขึ้นมาและใช้ผ้าปิดหน้าเด็ก พยายามปิดชีวิตเด็กคนนั้น หญิงสาวกรีดร้องสุดเสียง ก่อนที่ภาพทั้งหมดจะเลือนหายไป ซานดาตื่นขึ้นมาร้องไห้ เธอรู้สึกสะเทือนใจกับสิ่งที่เห็น เมื่อเธอสงบลงเธอเล่าให้ครอบครัวฟาเฮ่ฟัง เธอเชื่อว่าเด็กทารกในนิมิตอาจจะเป็นลูกนอกสมรสที่ถูกฆาตกรรม และการก่อสร้างบ้านในละแวกนี้อาจจะเป็นตัวกระตุ้นให้วิญญาณออกมาอีกครั้ง เธอแนะนำให้ทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณ ครอบครัวฟาเฮ่ตกลง ซานดาขอให้พวกเขาพาซาร่าลูอิสออกจากบ้านไปชั่วคราวเพื่อป้องกันอันตราย ในระหว่างพิธีซานดาใช้คริสตัลและกำยานเพื่อปกป้องครอบครัว เธอวางแร่ควอตซ์สี่มุมห้องเพื่อชำระล้างพลังงาน ก่อนใช้ทุกคนล้อมวงรอบเปลเด็กและจินตนาการถึงแสงสีทองที่โอบล้อมเด็กทารก ในขณะนั้นเองพวกเขาเห็นร่างของเด็กลอยขึ้นและจางหายไป ความเงียบเข้าปกคลุมห้อง ทุกคนรู้สึกว่าเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว และในที่สุดความทุกข์ที่พวกเขาเผชิญก็ค่อยๆคลี่คลาย พวกเขากลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติ แม้ว่ายังคงมีความหวาดระแวง แต่บ้านหลังนี้ก็สงบลงตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เรื่องราวของบ้านฟาเฮค่อยๆเงียบหายไปหลังจากปี 2006 แต่คำถามยังคงอยู่ วิญญาณนั้นเป็นเด็กทารกจริงๆ หรือว่าตามคริสตจักรจะเชื่อว่าเป็นบางสิ่งที่ชั่วร้ายกว่านั้น หากมันยังคงอยู่ บางทีมันอาจจะกำลังเฝ้ามองพวกเขาอยู่จากสักที่ แต่ไม่มีใครรับรู้ถึงมันเท่านั้นเอง และนี่คือทั้งหมดของเรื่องราวในคลิปนี้ครับ หากคุณผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรก็อย่าลืมฝากกันไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างด้วยความสุภาพ และเป็นปัญญาชนนะครับ ก่อนจะจากกันไปก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไป ปัจจุบันนี้สามารถสนับสนุนได้ทางตรงแล้ว ผ่านปุ่ม Super Thanks และการซื้อของผ่านลิงก์ที่ผมแนบไว้ให้ด้านล่างสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ